ตัวนี้ไม่มีหลุด ตัวนี้ไม่มีหลุดครับ
แน่นนะ
แน่นใช้เบ็ดตัวเดียว
อ๋อ
ปิดปาก
ไหนว่าเชือกอยู่นี่ อยู่นี่นั่นหว่า
ไฟผมมันเบาดีนะ ปลาไม่กลัว
สู้ไปแล้วครึ่งนาที
ใจเย็น
มาแล้วครับปลาถึงฝั่งแล้ว
ใช้แมลงสีอะไร
ปากปลาด้วยปากปลาด้วย คาสตาคาสตา
ตักขึ้นมาแล้ว
เอานี่เอาปลามานี่กันขายขายพี่ด้วย
ปลาลักปลาลัก
ตัวแรกครับ ตัวนี้ประมาณห้าโลกว่าได้ ไป
อ่าปิดแล้วนะ
ปิดเลย